สุดสุดโอ้โห ถนนอย่างนี้ดินอย่างนี้ถ้าเบรกหน้ามันก็จะคอย โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชมตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูตรงที่เบาเจ๊กล้มนะ เนินนี่แหละ ไม่อยากปล่อยมันไหลดูดิดูดิดิโอ้โห ฉันใบฉันเงาฮะมันยังมีอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> ทางแบบเนี้ย ถ้าเอาอีแม่มานะอีแม่นี่จะต้องบอกไอ้แจ็คมึงคนขี้กลัวแบบเบาเบาก็มาไหลลงไปข้างล่าง บะมีเวลาได้จัดทรงอะ
บรรยากาศยามเช้านะครับท่านผู้ชม หกโมงสองนาทีนะครับ พื้นดินยังมืดแต่ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ บ่าวแจ็คอยู่ในหุบเขานะครับ เขาล้อมรอบเลยนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คอยู่บนยอดดอยนี่ ตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว บรรยากาศเหมาะแห่งแล้ว
ครับมาเก็บบรรยากาศอินดอยอีกรอบหนึ่งนะครับช่วงเช้านะครับก่อนที่เบาเจ๊จะลงไปเนาะถ่ายเก็บบรรยากาศให้คุ้มเลยตรงนี้มันมุมตรงนี้มันก็เห็น วิวได้สวยงามเลยนะครับเต็นท์เบาแจ็คก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะเนี่ย กะว่าจะลงบ่ายนะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เอาบรรยากาศให้คุ้ม อันนี้ก็มีเป็นห้องนะครับใครอยากจะมาเช่าแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะเบาแจ็คก็ มาเก็บบรรยากาศให้เขาดูก็มีห้องประมาณเนี้ยครับเนี่ย รถกำลังจะขึ้นมา <laughs> เจอเหลี่ยมตรงนั้น นี่เห็นไหม ทางนี้ทางอาวัดใจ โอ้โหซ้อนสองเลยเหรอ โอ้โห
ยอดอะ
สุดสุดโอ้โห นี่มาแล้ว ทางทาง ทางวัดใจ
ไปแล้วครับ
โชคดีครับโชคดีครับ โอเค อ่าเข้ามาสามคันสามคันสามคน แต่เบาแจ็คมาคนเดียวมาคันเดียวเดี๋ยวต้องลุยเดี่ยวตรงเนี้ย โชคดีโชคดีครับ
โชคดีครับพี่ครับ แล้วเจอกันครับพี่
ครับ
โอกาสได้ออกทริปกัน
ครับ เดี๋ยวผมก็จะลงตรงนี้แหละ
เมื่อวานผมก็ลงตรงนี้แหละครับ
<laughs> มันจะดูง่ายกว่า
ให้มันนั่งเกาะ
โอเค
เจอกันครับ
ครับโชคดีครับ ถนนอย่างนี้ดินอย่างนี้ถ้าเบรกหน้ามันก็จะคอยปัดหน้านะครับก็พยายาม รักษาเบรกหน้าไว้ <laughs> อย่าเบรกบ่อยนะครับ
หรือไม่งั้นบางคนก็อาจจะมาจากฝั่งนี้ก็ได้ไอ้ดอยเลยนะดอยที่ตุงเออดอยตุงเพราะว่ามีรถวิ่งผ่านมาอาจจะ
โอเค ตอนนี้บ่าวแจ็คก็เก็บเต็นท์เรียบร้อย เก็บอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือเครื่องดื่มแล้วก็ขนมของกินเนาะ เดี๋ยวเอาไปกินกลางทางแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย อินดอยนะครับ บ่าวแจ็คกำลังจะลงไปตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูแล้วกันเนาะ เออ เสียวเสียว อยู่คนเดียวด้วย แต่ไม่เป็นไร ประสบการณ์ เราก็ มีประสบการณ์อยู่แล้วใช่ไหมเออ เข่าเจ็บด้วย เออ <laughs> ไป นี่ บ๊ายบาย เนี่ยต้องหาลายลง แต่บ่าวแจ็คเลือกลายตรงฝั่งขวานะ เพราะว่าไอ้ฝั่งซ้ายนี่มันเอียง ค่อยๆลงอย่างนี้แหละ ไม่ต้องรีบเร่ง เพราะว่าเราอยู่คนเดียวด้วย เออ ถ้าท่านผู้ชมมาเห็นภาพจริงนะ มันจะเสียวเหมือนบ่าวแจ็คเสียวตอนเนี้ย อืม ไปตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เอา เอาดีๆ <laughs> เอาตรงนี้แหละ ตอนแรกเลือกฝั่งขวา แต่ฝั่งขวากว่าท้องรถมันจะจมรูอ่ะ มันมีหลุมลึกตรงเนี้ย ก็ค่อยๆเดินไปแล้วกัน เออ <laughs> เบรกหน้านี้ไม่เบรกเลยนะเนี่ย ตอนมาล้มแล้ว ตอนกลับไม่ต้องล้มหรอก เออ โอเค ผ่านตรงนี้ไป อันหนึ่ง ไม่มีแรงพูดนะครับท่านผู้ชม ไปทางไหนวะ มันลงหลุมไปแล้วอะ มันลงหลุมก็ต้องไปทางหลุมนี่แหละ ใช่ไหม ถ้าไม่งั้นตูดมันปัด เออ อืม อันนี้ก็หิน หิน หิน หินทั้งนั้น เออ ทางนี้นี่หว่า นี่ มาทางนี้ เออ สงสารจังเลย สงสาร Scoopy Scoopy ของบ่าวแจ็คอะ มันไม่ค่อยจะเจอแบบเนี้ย งานได้อย่างเงี้ย อดทนไว้ก่อนนะ <laughs> ใจข้าเอ้ย นี่ มาถึงทางปูนนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็คือทางปูน คนชาวบ้านแถวนี้เขาชินแล้วอ่ะ เขาขับ สบายสบายของเขา เราไม่สบายหรอก <laughs> แต่สนุก สนุกตื่นเต้น ไป โอเคอ่าที่เบาแจ็คภาคนี้อ่า อินดอยนี่มันเลยอ่าเซ็นท่านมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งขวาแล้วก็ขับตรงเข้าไปเลยผ่านไอสนามฟุตบอลเข้าไปนะครับ นี่ นักท่องเที่ยวเขาก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแหละ ไปบ่าวแจ็คกลับละ เที่ยวเที่ยวพอละคุ้มละ ลุยอีกตั้งหนึ่ง นานๆได้เที่ยวแบบนี้มันก็คุ้มนะ นานๆได้ เที่ยวก็คุ้ม ดีครับ ทางแบบเนี้ยไม่ค่อยสักเท่าไหร่หรอกแต่กลัวว่ามันทางมันเอียงเฉยๆ อากาศเย็นนะเพราะว่าเราอาจจะมาดอนเดือนธันวาก็ได้เนาะไม่ใช่ธันวาดีอันนี้เดือนนี้เราจะมาเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็อากาศมันก็หนาวนะอากาศมันเย็นสบายๆเลยนะครับ ตอนเช้านี้ก็โอเคชื่นสดชื่นสดชื่น โอ้ โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชมตรงเนี้ย ปล่อยไหลไม่ได้เลยนะเนี่ย ดูดิความสมบูรณ์น่ะ ป่าเมืองป่าไม้ตรงเนี้ยชอบมากเลยอ่ะ มุมเนี่ยสวยมาก สวยจริง มันเหมือนอยู่ในเมืองลับแลยังไงก็ไม่รู้ จำเลย ว่าบ่าวแจ็คล้ม รถ กระจกมองข้างถลอกหน่อยหนึ่ง สาธุขอบคุณครับสารขณะขึ้นมานี้บ่าวแจ็คขอสารเดี๋ยวขอขึ้นไปแบบไม่ล้มแล้วนะ <laughs> ล้มครั้งเดียวก็พอขอบคุณครับ เนี่ย เดี๋ยวไปดูตรงที่บ่าวแจ็คล้มนะ ตรงนี้นะพุ่งมาเกือบเหมือนกันพุ่งมา พุ่งมาไปตรงข้างหา เราหาไอเนี่ย หาลายอะ ปล่อยไหลไม่ได้นะ ปล่อยไหลไม่ได้นะ เห็นผู้หญิงชาวบ้านแถวนี้เขาขับโอ้โห แบบโอเคเลยอ่ะ แถมดับเครื่องด้วยนะ เนี่ยตรงนี้แหละที่เบาแจ็คล้มอ่ะ อืม เนินนี่แหละ มันไปตูดมันไปโดนอ่า ตูดมันไปโดนไอ้นี่ ก้อนหินแล้วมันก็เลยสะบัด เงียบกริบ <laughs> ใช้สมาธิ อันนี้เบาแจ็คแอร์คานลงนะเนี่ย เอารถคานลงนะ ไม่อยากปล่อยมันไหล ดูดิ ดูดิดิ พอปล่อยไหลน้ำหนัก น้ำหนักมันพุ่งเลยเห็นไหม เห็นไหม อืม โอเค พ้นตรงนั้นมาละ ค่อยชั่ว เราอาจจะฝังใจจุดตรงนั้นก็ได้เนาะ ว่าเราเคยล้มตรงนั้นเราเลยกลัวตรงนั้นอะ แต่ตอนเนี้ยไม่ไม่ไม่กลัวละ เออ แต่เกรงอยู่ <laughs> เพราะมันมันทางชันอยู่ นี่ นี่เขาบอกว่าเอสอยมาลัยขึ้นยากกว่านี้อีกนะ แจ็คคิงจะสู้หรือเปล่า <laughs> คิงจะสู้ไหวไหม ลงก็ลงยาวแตะยาวว่าลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออ หาก็เตียวเจ๊หาก็เดินไปเจ๊ เอาที่ ใครจะให้หาเอารถ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มาครับนะ หาตึงจะเถียงว่าหาตึงบ่มาหาบ่มาเอะ เออ เถียงมันบอกว่าหาบ่มาอีหรอ <laughs> อันนั้นมันจะเถียง อันนั้นคือปฏิเสธ อ่า มันจะขับเร็วไม่ได้หรอก เพราะยังไงยังไงแล้วมันก็เป็นอย่างเนี้ย เหมือนที่เพื่อนๆท่านผู้ชมเห็นเนี่ยแหละ อันนี้บอยแจ็คถ่ายคลิป ยาวมาเลยนะ โอ้โห ดอกสีเหลืองก็งามเหี่ยเนาะ ไหนลองไหลดิไหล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  อ้าว ดูดิ ดูความชันของมันเนาะ เนาะ โอ้โห ชันใบชันเง่าหาขึ้นไปได้จะใดเนี่ยไอ้แจ็คไบเกอร์ตะลอนไปทั่วคิงขับขึ้นไปได้จะได้ <laughs> ครั้งหนึ่งเนาะ ครั้งหนึ่งที่ได้ขับ มาแบบอย่างนี้ โอ้โห ทีนี้ก็ขับสบายสบายละ หมดห่วง อันนี้น้ำอะไรอ่ะมันแฉะได้ตลอดเลยอ่ะน้ำจากรากไหลลงมาเหรอหรือว่ามันจะมีน้ำตก โอ้ยนี่แหมเหรอนี่แหมเนี่ยอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่บาวแจ็คช่วยไบเกอร์ด้วยกันเนาะต่างคนต่างช่วยบาวแจ็คช่วยเขาจุดจุดนี้ แล้วก็ เขาก็ไปช่วยบาวแจ็คที่นู่น <laughs> เดี๋ยวครับ เห็นเปิ้นครับเป็นดีมันนะ เห็นเปิ้นครับเป็นดีม่วน ฮาครับอย่างบ่ม่วนวะฮาครับอย่างมาเกงใบเกงเง่า <laughs> เอวเออนี่นะ เข็ดไปหมดอะ <laughs> เอวนี่นะเจ็บไปหมดอะ แก้มก้นนี่นะ โอ้โห มันยังมีอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> ทางแบบเนี้ย <laughs> เออเดินปูนหน่อยนึง ถ้าเอาอีแม่มานะอีแม่นี่จะต้องบอกไอ้แจ็คมึงขับรถกลับเลยเดี๋ยวนี้เลยมึงขับกลับเลยเดี๋ยวนี้เลย <laughs> บ่มีการไปต่อเนอะ เออลายนั่นมันขี้กัว อืม โอ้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  เออ กลัวอายเปิ้ลนะเวลาเวลาเขาขับมาเขากลัวเสียฟอร์มอะ กลัวเสียฟอร์มนะจริงๆแล้วเขาขับอยู่คนเดียวอะเขาก็เอาเท้าเราอะ ยันพื้นตลอดเนาะลงอะแต่พอเราสวนทาง คนอื่นเขาขับขึ้นมากับเราสวนทางนะเราทำเป็นแกล้งยกขาขึ้นเนาะเออจะได้ไม่เสียฟอร์ม <laughs> เอาจอดให้เขามาก่อน เขาบอกว่าเจ๊เก่ง อยู่ number one <laughs> นี่แหละท่านผู้ชมก็ใครที่อยากมานะก็มาศึกษาดูคลิปของบ่าวแจ็คดูจนจบเลยก็จะรู้เลยนะครับเส้นทาง เส้นทางแต่ละอันแต่ละอันและก็สำหรับคนขี้กลัวแบบบ่าวนะคนขี้กลัวแบบบ่าวบ่าวก็มาอืม มานั่น มาเพราะว่าอยากจะเห็นอยากจะมาสัมผัส ครับ สนุก <laughs> เป็นไงบ้างข้างบนก็สนุกอะสิเนาะ เราจะบอกเขาว่าไม่สนุกได้ไง <laughs> เอ๊ะเมื่อตะกี้ลืมไปว่าเจอเขาอะ บอกแจ็คยกขาขึ้นเปล่า <laughs> กลัวเสียฟอร์ม เออเออเออมาทางลายพีทเห็นแล้ว เชื่อไหมนั่งข้างหลังอย่างเงี้ยตัวเราไหลลงมาอยู่ข้างหน้าไหลลงไปข้างล่าง เออ บะมีเวลาได้จัดทรงอะ เป้าจนพออ่าเป้าจนพออะไรอะรัด รัดรัดรัดห่ำอะเออ <laughs> โอเค ครับไม่ได้ดู มัน จี พี เอส มันก็มีมาถึงนะ มาถึงข้างบนอ่า จี พี เอส อ่ะมันก็มีบางจุดนะบางจุดตอนกลางคืนบางทีมันก็แรงบางทีมันก็ไม่แรงนะ แล้วตอนเช้าบางทีมันก็แรงบางทีมันก็ไม่แรงนั่นแหละมันก็คือกันแหละแต่ก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับ เออ ถึง ถนนดีแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชม โอเค นี่ ขอถ่ายรูปกันเถอะ ถ่ายรูปตรงนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า รีวิว ช่วงลงนะครับ บางกะม้านะครับ ใช่ไหม บางกะม้า บางปะม้า บางกะม้า เออ รีวิว บางกะม้า จะได้จะได้นะครับ สนับสนุนช่องบ่าวแจ็คเทนเนอร์